สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Heroes นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มกาชา แต่พอดีว่าเกมนี้กาชาจะไม่เหมือนเกมอื่นนะ
좋은 장 비를 많이 많이 연습하고 싶 어요.
กาชาเกมนี้ครับจะเป็นการสุ่มอาวุธแทน ส่วนพวกตัวละครเนี่ยจะเป็นการซื้อเอานะ ใช้ หินนี้ซื้อหรือว่าใช้ตังจริงซื้อนะครับวันนี้เราก็มาสุ่ม อาวุธกัน ผมจะเอาตัวนี้นะ มันจะเป็นมิคาเอลครับ เป็นตัวธนู ผมกำลังเล่นอยู่แล้วก็กำลังปั้นอยู่นะครับ มันเป็นธาตุมืดนะ มาสุ่มกันเลย เนี่ย มันใช้หินเนี่ย อันนี้นะครับ เป็นตัวสุ่มนะ 1,500 1,500เนี่ย ก็จะได้ 11 ครั้ง 10 ฟรี 1ไป เริ่มกันเลย รอบแรก เนี่ยครับ แล้วดูเอฟเฟกต์นะครับ มันจะเป็นเหมือน ลูกสี่เหลี่ยมๆที่เราหมุนเป็นสีๆอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เลือกซ้ายขวา ปึ๊บ รวมกันแล้วครับ ปิ้ง กดล็อกนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ เนี่ย ก็จะเป็นชุด มันก็มีเป็นสีม่วง กรอบสีม่วงนะ แล้วแตกเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ย เหมือนจะสุ่มตลอดเลยครับ ไม่เกี่ยวกับชุดสีนะ เห็นไหม อันนี้ก็มีขั้นเดียว อ๋อ สีม่วง สงสัยเขาปรับแล้วครับ ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะสุ่มตลอดเลยครับ มาบางทีก็มี3อัน บางทีก็มี2อันนะ สงสัยเขาแก้ระบบแล้วครับ ตอนนี้มี stack ขึ้นมา4อันแล้ว ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย ทีนี้เราก็จะเลือกหาของใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าจะใส่เป็นชิ้นไหนดี ตอนแรกที่ผมเล่นแรกๆอ่ะ มันมั่วไปหมดเลย งงครับ อันนี้ก็จะเป็นของอาวุธเฉพาะนะครับ มันจะได้ skill พิเศษเสริมมา เราไม่ต้องไปเอาหินไป up skill เลย แค่มี effect skill มาให้นะครับ มัน skill +1อ่ะ พูดง่ายๆ นี่กับพันผ้าพันคอ เป็นสร้อย เป็นสร้อย เป็นธนูนะครับ ถุงมือ นี้มันก็จะมารวมเป็นอย่างเงี้ยครับ 11 ชิ้น ได้อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ไม่สุดมากนะครับ มันเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ครับ มันควรเป็น attack เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไอออฟล่างเนี่ย ตัวเนี้ย ส่วนมากต้องเป็น เนี่ย crit rate crit damage นะครับ แล้วก็จะเป็นต้องเป็นเนี่ยพวก speed ตัวนี้เน้น3 stack หลักๆนะครับ เอาไป เดี๋ยวพอสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมให้ไปดูตัวนะว่าตัวมันเป็นยังไงนะครับ ผมใช้อยู่ ผมว่ามันก็ OP อยู่นะ เพราะว่าเวลามันยิงติด critical เนี่ย มันจะลดไอเขาเรียกอะไรอะเกรดของศัตรูได้นะครับ เสียดายถ้าเป็น speed นี่ดีมากเลยครับ อันนี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าไป up ต้องลง crit rate ให้เยอะๆ แต่ attack ก็เกลืออยู่เหมือนกันนะครับเกมเนี้ยเกมนี้ต้องอาศัยดวงเหมือนกันนะพวกอาวุธเนี่ย เพราะไปฟาร์มหาดันก็ออกยากมากเหมือนกันครับ speed อ่ะอันนี้โอเคครับแต่ข้างล่างเนี่ย เละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะ แต่ถ้าให้ใส่ไปก่อนก็ใส่ได้นะครับเพราะมันได้ skill บวกมานะ ไม่ค่อยได้ของดีเลย ของดีๆออกยากหน่อยนะครับเกมนี้เกลือหน่อย ต้องขยันเล่นนะ เฮ้ยสีแดงครับทุกทีตามจริงสีแดงมันจะการันตีแค่อันเดียวนะ อันนี้คือดวงดีนะครับ มาลุ้นกันขอเป็น speed ครับ ไม่ค่อยดีครับ เฉยๆมาก ของเกมนี้ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ที่เราอยากได้อะ stack ดีอะ เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับไปกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ก็มาหมุนลูกบาศก์ ซึบ ซ้ายบ้างขวาบ้าง ออกมาแล้ว ไม่สุด ไม่มีอันไหนที่แบบ โอเคโอเคเลยอะ แดงเอสีทอง เอฟนะครับ ไม่ work เลยครับ ของเกลือมากครับ เล่นเพราะว่าเกมภาพมันสวยเลยนะครับ ได้ทองอีกแล้วครับ โอ้โห มันต้องไปอัพแบบ ครับถ้ามันลงคีไอ้พวก แต่คนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่ดีแล้ว มันไม่ตรงสายนะ อันนี้สร้อยคี เกลือหมดเลยครับ ไม่มีอันไหน work เลย เกมนี้ผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับรอมันเข้าเซิร์ฟไทย
언제든 지시래.
เล่นไปพลางๆก่อน เนี่ยมันคือตัวนี้นะครับ เวลามันยิง ulti มันลดเกรดนะครับแล้วไอ้ ulti เนี่ยมัน ถ้าติดคีย์มันจะไม่สน def เลยนะครับ def คุณจะมีเยอะเท่าไหร่อ่ะ ยิงเข้าหมดครับ เนี่ย buff speed ก็เหมือนตามหลักทั่วไปนะตัวมืดก็ชนะธาตุแสงเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ของให้ดูนะครับพอใส่ของแล้ว skill มันจะบวกขึ้นมาเลยนะถ้ามันเป็นอาวุธเฉพาะของมันครับ เห็นไหมนี่มันจะบวก skill นี้นะ ไปปุ๊บ อ่ะ มีอีกไหม ผมใส่เซตเป็น crit rate อยู่นะครับเพื่อให้มันติด cri มันจะได้ยิงไม่สน เกราะป้องกัน ก็อันดีใช่ไหมอ่ะแล้วมาดูที่ skill กันนะครับ เห็นไหม skill ขึ้นบวก2เลยครับ เกมนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ skill มันก็ขึ้นบวกให้เลยนะครับ แล้วก็มี up skill ด้วยแต่ใช้ของ อันนี้ก็คือใช้ up skill มันก็ไม่ต้องใช้ item แบบอาวุธเฉพาะก็ได้ มันมีให้เราเลือกเล่นหลากหลายอ่ะ แล้วก็เวลาอัพอ่ะมันสุ่มด้วยนะครับ ว่าจะออกอะไร แล้วก็ถ้าเกิดเราขี้เกียจคิดเนี่ย มันมีใส่ของอัตโนมัติให้อยู่นะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างมั่ว มันจะเอาของที่เป็น ดาวเยอะๆให้เรานะครับ แต่ดาวเยอะบางทีมันไม่ดีนะ เนี่ยไอออฟรองมันไม่ตรงสายอะ ออฟหลักก็เหมือนกันบางอันอะ เนี่ย เลือดเยอะ มันเป็นตัว damage มันใส่ให้เลือดอย่างเดียวเลยเห็นไหม อันเนี้ยโอเคอยู่นะครับ เป็น crit rate อ่ะก็ให้มาดูประมาณนี้แหละครับ กับเกม Lord of Heroes พวกตัวละครเนี่ยมันซื้อนะ
재료만 있으면 뭐든 지 제작할 수 있다고요.
แล้วก็มี craft ของด้วย craft ของตามสาย เรียนวอริเออร์ ประมาณนี้ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูตรงที่ซื้อตัวนะครับ เกมนี้มันจะเป็นระบบซื้อไปเลยอะตัวละครกับได้มาจากการผ่านด่านนะ ที่เขาจะแจกให้ เวลาเราเคลียร์ด่านแล้วมันก็จะ ได้รับด้วยนะ มี2แบบเนี่ย ได้ 6,000 เนี่ย เห็นไหม4 ดาว 3 ดาว 2,000 นะครับ แต่ละท่ามันก็ความเก่งไม่เหมือนกันด้วยนะเกมเนี้ย ถึงท่าจะเหมือนถึงจะเป็นตัวเดียวกันนะ เนี่ย 1,500 นี่อันนี้มันใช้เงินจริงนะเนี่ย
명예로운 기사는
มีตัวเยอะแยะมากมายนะครับ มีตัวน่าเล่นน่าเล่นทั้งนั้นเลย แล้วก็มีใช้เนี่ย เขาเรียกอะไรเหมือนตั๋วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ